เดี๋ยวจ้าไปบ้านลองทำกับคนไทยแผนกกินนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ยังเป็นเทปเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าเราขอเริ่มด้วยการตำน้ำพริกของน้องมะหมี่เราทำอะไรโป๊กโป๊ก
หอมกระเด็น
โปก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 
ตำน้ำตาลค่ะตอนนี้ไม่ได้ตำพริกดอกหอมค่ะตำน้ำตาล
อุ้ย น้ำตาลแม่สีเรือนมากเฮ้ย
ยืนตรง
เป็นพระเจ้าหลัดปะไดเข้าใจทุกอย่างหลอกแค่ว่าเพลงชาติร้องไง
น้ำเดือดแล้ว
ร้องเพลงชาติไม่เป็นอะ
ไม่ใส่ขนม
บ้าน่ะใครร้องเพลงชาติไม่เป็น
ไม่สิเรือนจริงๆต้องนั่งแบบนี้
มันไม่มีขนมต้มยำมีแต่ขนมนี้
ไม่ต้องใส่
อันนี้ก็จะใส่
ช่วยสาธิต หน่อยได้ไหมคะว่าตำยังไงคือวิธีที่ถูกต้อง
โอ้โหนั่งแม่สีเรือนเลยอะ เป็นเธออะ
มืดอะสโหนน้อยเรือนงาม
ปลาทูเค็มมา
ปึ๊บเราปรับแสงก่อนจะแดงจะแดงอย่าตกใจเราเป็นคนปรับแสงเอง
มันต้องแกะแล้วก็ไปล้างก่อนนะก่อนจะ
ดูสิ
น้ำตาลมันเหนียวเลยค่ะ
ตำอะ
ช่างมันเถอะ
อันนี้ ข้างในมีอะไรบ้างคะ
มีกระเทียม มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ
มีหอมเตียมมีเกียร์แล้วก็มีน้ำตาล ถ้าเป็นแถวบ้านเราจะให้อร่อยต้องใส่น้ำอ้อย
ว่าบ้านเขาไม่ใส่
ใช่ แต่บ้านเขาไม่มีไง
เหนียว จิ๊บมาใส่
น้ำอ้อยน้ำอ้อยตะแดง
จิ๊บมาใส่อีกแล้ว
ใส่น้ำอ้อยแทนน้ำตาลมันหอมไง
ใส่ให้มันหอมไงตัวใส่
อย่าสงสัยที่เรา
เอากะปิที่น้ำกันดิ
ถ่ายแค่เนื้อนะคะไม่ใช่อะไรเราแอบไปขโมยไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ของเคสหัวนมเคสอุ้ย
ฟันเกต
ที่ติดฟันเราอะเมื่อกี้อะ
หัวนม ปิดรายการแบบติดหน้าฟันเลยอะ
อบปากกักน้ำสายอบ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 ปากกักน้ำสายอบอบ ไม่อ่ะไม่ MCchocola เต้นไม่บดอ่ะ
อุ้ย
ไม่หมดไม่แล้ว
หมุนทัน หอมแสบตาหอมบัวหอมบัวเข้าตา
หอมอะไรนะ
หอมบัว
หอมบัว
คือหอมแดง
หอมแดง อ๋อหอมบัวคือหอมแดงหอมเตียมคือกระเทียมบ้านเราเรียกว่า
หอมขาวกับหอมแดง
เดี๋ยวสารภาพบ้านตะกี้เกือบพูดว่าบ้านเราฮ้องว่า บ้านเราเรียกว่า หอมขาวกับหอมแดงโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ
นี่ละลายแล้ว
จ้าจ้าจ้า เฮ้ยหัวว่ะ
นี่มันน้ำไหน
มาเปิดกะปิด้วย
เอาน้ำในหม้อก็ได้
ข้าวโพดอร่อย
ฮู้ฮู้ อะอะ วิฮิวิฮิ
ตำซะละเอียดเลยอ่ะ
ก็ดี
ตำละเอียดก็ได้
ไม่ใส่กะปิไม่ใส่
หนุดนี่หนุดนี่
เอาดูซิว่าใส่อะไรลงไป นี่คือเคล็ดลับนะคะ
ด้วย
เคล็ดลับของการตำน้ำพริกกะปิค่ะคือ
เพราะว่าเดี๋ยว
ตาม
กะปิ
ข้าวหล่นนั่นเลย
ไปเลย ปิดฝาให้หน่อยดิ
ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายหรอกแต่ว่าเราก็อยากถ่ายไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ
ปิดฝาแล้ว
เผื่อวันไหนเรา ง่อมเราก็กลับมาดูอะไรอย่างนี้ ว่าวัน
ว่างแกะว่างแกะว่างแกะ
วันหนึ่ง ว่าวันวันหนึ่งเรา
แกะเลยแกะเลย
ทำอะไกันมาบ้าง แล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นสาระกันเลยนะทำแต่เรื่องไร้สาระกันตลอด แต่ก็ถ่ายกันทุกอย่างที่ทำไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ขอโทษพี่เลิฟได้ไหมอ่ะ พี่เลิฟทำเราเป็นแบบเนี้ย
ถ่ายอยู่นั่นแหละ
ใช่ปะใช่ปะเพราะพี่เลิฟใช่ปะ เพราะพี่เลิฟอะ
เหรอ เหรอ
Loving you
ไม่ love แล้วตอนเนี้ย
พี่เลิฟอะ
เดี๋ยวจะ
โอ้
ลบเฟซบุ๊กละเรียนจบอะได้เกรด
เดี๋ยวเรา
เรียนจบได้เกรดเดี๋ยวลบละ
จะไป ลบเพื่อนพี่เลิฟละไม่ไหวละพี่เลิฟให้ถ้าพี่เลิฟให้เกรดเราโหดนะเราจะแบนพี่เลิฟเราจะงอนพี่เลิฟเราเราจะโป้งโป้งนี้เลย
ใจเย็น
แล้วเดี๋ยวโอ้ยชนชนชน ฮึบ
ตั้งไง
เราก็เสี่ยวนะ เฮ้ยเอ้ยไอ้สนุกอ่ะ เรากลัวตาหายเหมือนตะกี้อีกไปดูซิเราได้อะไรมาด้วย
ของโปรดเลย
แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอม
ไม่ถูกนะชะอมกุ้ง อ้าวฉันพูดผิดเหรอแกงส้มเป็นชะอมกุ้ง
ใครให้ปอกหอมมากเลยนะ
ดูซิ เพื่อนทำอะไรกันเรา ไปดูดีกว่าเคที่เป็นกุลสตรีมากทำกับข้าว
ไปเรียนรู้มาจากน้องสะใภ้
เตรียมตัวเป็นแม่สีเรือน ใช่สิก็นางมีเจ้าบ่าวนี่ เราอ่ะมันคนไม่มีเจ้าบ่าว
เฮ้ยเราก็ยังไม่มีนะตรงว่าเราก็เฉย
บู บู ดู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 ท่านางดูท่านางดูท่านางนางกิ๊ก คนนี้นะคะเบอร์1น้องก้อยร้อยทรง เป็นกุลสตรีสามารถตำน้ำพริกได้ไม่ละเอียด
ละเอียด
สนใจติดต่อ คอกหมูลุงบุญ อุ๊ยเราเจออะไรนะหอมเตียมหอมเตียมมัดห้อยอยู่ตรงนั้น
ไม่มีโอกาสเลย
มีอะไรนะหอมบัวด้วย
ก็ยังดีดูที่ทำเป็น
แต่เราสิ
วันนี้ถูกปะเนี่ย
ทำอะไรไม่เป็นเลย เราอยากจะเป็นตากล้องที่ดีนะแต่เราว่าเราไม่รู้จะถ่ายอะไรอะ
เราหมดเวลาแล้ว
วันนี้เราไปถ่ายรูปมาเราจะไปแคสงาน
ถ่ายอะไรตรงป้าย
จะบอกว่าเราเจ็บมากอะตีนเราเถอะเลยอะเห็นปะ ตีนเราเถอะอะ
ว้าวว้าว
เราไปถ่ายรูปเอารูปไปแคสงาน งานแรกของเราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าถ้าได้มันจะดีมากเลยนะ
ถ้าได้500
ถ้าได้เราก็จะมีนางใช้ไม่รู้เขาไม่ได้ระบุจำนวนมา เขาระบุส่วนสูงมาปะวะ
164 เซนติเมตร
เราสูง168แต่ว่าน้ำหนักเราเกิน เราต้องลดน้ำหนักด้วยการกินอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อันนั้นน่ะอะไรนะที่จิ๊กบอกอะฉาบฉาบเอ๊ะ
ฉาบ
ฉาบ
อะไรนะ
ฉาบอะไรวะ
นาบ
นาบแถวบ้านเราเรียกนาบอะแถวนี้เรียกฉาบอะเราก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง นาบนาบนาบ แสบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบไปถึงสวงตำใดตำเล่าให้ห่วงตำใดตำเล่าให้ห่วงสุดของอย่าดวงโอ้ยแสบอีหลีมันคืออะไรคะโชโกล่า
มันคือมะขามเปียกค่ะ
10 รอบแล้ว10 รอบแล้ว
มะขามเปียกค่ะมีประโยชน์มากมายหลายชนิดเลยนะคะก็อย่างเช่นว่าความสวยความงามอะไรประมาณนี้ค่ะ
มะขาม มันทำอะไรได้บ้างคะ
ก็สามารถขัดผิวได้นะคะอันนี้นะคะ
นอกจากขัดผิวได้แล้วยังสามารถทำให้เราหลูตองได้ด้วย
ขัดผิว ใช่แล้วค่ะทำอาหารได้ด้วย แล้วก็ขัดแหวนได้ด้วยแหวน
ขัดแหวนยังไงอะ แหวนอะไรแหวนทองแหวนเงินแหวนเลย
ทองเหลือง
เหรอเอามาขัดได้ด้วยเหรอ
แหวน ใช่เอาจุ่มไว้แล้วก็กิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นึกถึงอารมณ์อะไรนะอันนั้นเลยอะเป็นก้อนๆนะเขาเรียกอะไรอะสารส้ม
สารส้ม
<laughs> อันนั้นเอาไว้แกว่งแล้วก็ถูจักระแล จักระแลดำดำ โอ้ย พอละอันนี้ก็ถ่ายไปถ่ายมาก็7 นาที8 นาทีอีกแล้ว ถ่ายอะไรเยอะแยะปิดรายการซิปิดรายการ หับตับ นั่งปิดรายการง่ายจะโหลดอ่ะโอ้ปิดก็ปิด